สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Sawanya ภูหนององค์ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการคัดแยกขยะภายในครัวเรือน และการจัดการขยะให้ถูกวิธีค่ะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าขยะนั้นมีกี่ประเภท ขยะมีสี่ประเภทค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก กระดาษ กล่องลัง ขยะเหล่านี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สอง ขยะเปียก เป็นขยะที่ย่อยสลายง่าย เช่น พวกเศษขยะ เศษผัก เศษผลไม้ สาม ขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลาย ยาก เช่น โฟม ถุงพลาสติก ถุงขนม หลอด ฟอยล์ เป็นต้น สี่ ขยะอันตราย เป็นขยะที่มีสารพิษ เช่น ขวดยาฆ่าแมลง หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย และบ้านของหนูนะคะ จะมีขยะจำพวกขวดพลาสติก กระป๋องนมที่ได้มาจากการทำขนม และขยะทั่วไป วิธีการจัดการคือ หนึ่ง ขยะจำพวกขวดพลาสติก ฉันจะแยกเป็นขวดใสและขวดสีใส่ไว้ในถุง เพราะขยะเหล่านี้ขายได้ต่างราคากัน สอง พวกกระป๋องนมก็จะเก็บแยกใส่ลังกระดาษเรียงไว้เพราะง่ายต่อการจัดเก็บและเป็นระเบียบ สาม ขยะทั่วไปก็จะมีถังขยะไว้ใส่แค่เฉพาะ ข้อดีของการแยกขยะคือ เราสามารถนำขยะที่แยกแล้วไปขายได้ และทำให้ในบ้านเป็นระเบียบไม่ต้องเสียเวลาในตอนที่จะนำขาย และที่สำคัญยังช่วยในการจัดการขยะง่ายขึ้น เพราะในตอนนี้ปัญหาเรื่องขยะเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ประเทศไทยต้องใช้งบประมาณในการกำจัดค่อนข้างสูง เพราะเราไม่คัดแยกขยะเพื่อนำไปใช้ให้ถูกวิธี จึงทำให้ขยะสะสมมาก หากเราแยกขยะนำไปขายให้ถูกวิธี หรือนำกลับมาใช้ใหม่ปัญหาขยะก็จะลดน้อยลง และการกำจัดขยะก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น ประหยัดงบประมาณและยังช่วยโลกของเราอีกด้วย เพราะขยะนั้นมีมากจนไม่สามารถที่จะควบคุมได้ และเมื่อมีมากก็มีคนมักมาก ทิ้งขยะเหล่านี้ลงทะเล ซึ่งทำให้สัตว์ทะเลเกิดอันตราย เพราะอาจจะกินเข้าไปและเกิดมลพิษทางน้ำ หากเราเผาก็เกิดมลพิษทางอากาศอีกด้วย เพราะฉะนั้นคัดขยะเพื่อเป็นการช่วยเหลือธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตกันนะคะ